เมนูต่อไปก็เป็นหมูแดงหม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนเดิมเจ้า อันนี้รอบนี้จะหมูแดงเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะบ่ซอยเนาะ คือมันเป็นแผ่นแบบนี้แหละก็น่ากินไปอีกแบบนึงนะ ต่อไปก็ทำหมูแดงแผ่นหม้อทอดไร้น้ำมันกินกับข้าวต้มเหมือนเดิม ต่อไปก็ทำหมูแดง ต่อไปก็ต่อไปเมนูต่อไป เมนูต่อไป เมนูต่อไป เมนูต่อไปก็เป็นไข่ เมนูต่อไปก็เป็นหมูแดงไข่ต้มหม้อละ เมนูต่อไปก็เป็นหมูแดงหม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนเดิมจ้า โอ้